เก๋งไซส์กลางในราคาประหยัดที่สามารถผ่อนได้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือจะเป็นนักศึกษาที่จบใหม่นะครับเงินเดือน 15,000 สามารถผ่อนรถได้จะเป็นรถอะไรไปไม่ได้นอกจากคันนี้เลย สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับก็ตามหารถเก๋งไซส์กลางนะครับที่เป็นแบรนด์หลักเนาะเป็นเจ้าโตโยต้านะครับอย่างเจ้า Toyota Altis 1.6G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ วันนี้นะครับรถเดี๋ยวจะมารีวิวเนาะเป็นคันนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงินนะครับลักษณะหน้าตาโฉมนะครับเป็นตัวไม้16 แบบนี้เลยนะ ออปชั่นของเขามีอะไรบ้างนะทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันเลยเนาะเริ่มจากตัวไฟหน้ากันนะครับ อันนี้นะครับไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้ ถัดมานะครับทุกคนในส่วนของตัวล้อแม็กครับ อันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาดนะครับเป็นขนาด16 นิ้วนะครับอันนี้ แล้วก็ตัวยางดันลอปนะครับขนาดยางดันลอปก็ 205/55 นะครับ R15 R16 ครับ แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้ก็สวยงามเลยนะทุกคนล้อแม็กของเขานะครับโตโยต้านี้อัลติสคันนี้สวยงามมากเลยนะครับถัดมาในส่วนของตัวกระจกพับข้างครับทุกคนอันนี้ได้เป็นกระจกพับข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านจับประตูทั้ง4บานนะครับก็จะมีคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้มาให้นะครับทุกคน ทั้ง4บานเลยนะครับอันนี้ ในส่วนของไฟท้ายนะครับอันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับทุกคนตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ตัว 1.6G นะทุกคนอันนี้ สวยงามมากนะครับ โอเคครับแบบทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในตัวรถของเจ้า Toyota Altis 1.6G คันนี้นะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรเล่นบ้างนะครับและดีไซน์ภายในจะเป็นยังไงเนาะจะน่าใช้งานขนาดไหนนะครับตามมาดูกันเลย โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Altis 1.6G ปี 2018 คันนี้ของเราแล้วนะครับส่วนของตัวกุญแจนะทุกคนอันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer นะครับทุกคนซึ่งก็รองรับระบบ Smart Keyless Entry มาให้ด้วยนะอันนี้ ลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนของตัวกุญแจเนาะ ถัดมาในส่วนของตัวระบบการสตาร์ทรถนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นระบบสตาร์ทรถแบบ Push Start แล้วทุกคนเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับเลขไมล์นะครับของเจ้า Toyota Altis คันนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเลขไมล์น้อยนะทุกคนนี้ไมล์อยู่ที่แค่ 62,000 เท่านั้นนะครับอันนี้ ไมล์น้อยนะครับอันนี้ ครับก็ในส่วนของลักษณะดีไซน์ภายในของเจ้า Toyota Altis 1.6G คันนี้นะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวเครื่อง 1,600 จะเป็นสีแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เป็นเครื่อง 1,800 จะเป็นเบาะสีดำนะครับดีไซน์ภายในนะครับตกแต่งด้วยสวยงามนะครับส่วนของคอนโซลก็สีดำตัดกับสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวระบบปรับอากาศครับทุกคนอันนี้ได้เป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกปรับมือหมุนนะครับทุกคน ก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับอันนี้ นะประมาณนี้นะครับ ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวระบบมัลติมีเดียของเขานะครับอันนี้ได้เป็นMP3 นะครับ อันนี้ก็รองรับนะครับ AM FM นะทุกคนหน้าจอของเขานะครับ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เปิดปิดอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับยังให้ตัวสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทุกคนก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยเนาะไปที่วิทยุได้นะครับ แบบนี้เลย ถัดลงมาส่วนตัวเกียร์ครับทุกคน ส่วนตัวเกียร์ครับอันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ7 speed นะครับทุกคนซึ่งก็รองรับโหมด Sequential Shift Mode มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลยนะครับแบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อีกด้วยนะทุกคนอันนี้เห็นไหม ก็ได้ยินเป็นระยะระยะนะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับว่าจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะลูกเล่นเป็นแบบไหนนะครับดีไซน์ภายในเป็นยังไงนะครับตามมาดูกันเลย ครับก็ดีไซน์ภายในนะครับทุกคนของเจ้าห้องผู้โดยสารนะครับของเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับก็ อย่างแรกนะครับที่ดูว้าวที่สุดเลยนะทุกคนที่เข้ามานะครับ เหลือพื้นที่ให้นั่งกว้างมากนะครับอันนี้คือนั่งสบายมากทุกคนเหยียดแข้งเหยียดขาได้สบายสุดๆเลยนะครับอันนี้เห็นไหมพื้นที่ผมโอ้โห เหลือเยอะมากนะครับอันนี้และที่สำคัญนะครับดีไซน์นะครับก็ดูสวยงามนะครับทุกคนสีเบจนะครับอันนี้ดูเป็น luxury หน่อยๆเนาะอันนี้สวยงามนะครับตกแต่งสวยงามมาก Altis คันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับก็มีตัวที่รองรับที่ชาร์จแบตมาให้นะครับอันนี้ เห็นไหมก็สามารถชาร์จแบตได้นะครับอันนี้ ก็เป็นเพิ่มความสะดวกสบายของผู้โดยสารอีกนิดนึงเนาะอันนี้ โอเคในส่วนของห้องผู้โดยสารก็จะมีประมาณนี้ที่สำคัญนะครับในส่วนของระบบความปลอดภัยของเจ้า Toyota Altis 1.6G คันนี้นะครับก็ยังให้ Airbag มาให้ถึง7ตำแหน่งด้วยกันนะครับทุกคนก็เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยก็ รองรับหมดนะครับอันนี้ ประมาณนี้เลยนะครับแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของ Toyota Altis 1.6G คันนี้นะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะจะกว้างขนาดไหนนะครับน่าใช้งานขนาดไหนตามมาดูกันเลย ครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Toyota Altis คันนี้ทุกคนก็ดูนะครับกว้างมากนะครับไม่มีการติดตั้งแก๊สแล้วทุกคนเห็นไหมไม่มีติดตั้งแก๊สเนี่ยกว้างมากนะครับพื้นที่เห็นไหมครับทุกคนอันนี้ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่านี่เป็นรถเดิมๆทุกคนไม่มีการติดตั้งแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ห้องเก็บสัมภาระก็คือกว้างมากเนาะ แล้วก็เราก็ยังมีตัวยางอะไหล่มาให้นะครับพร้อมกับเครื่องมือต่างๆนะทุกคนแถบแม่แรงอะไรมีให้อยู่ครบนะครับอันนี้ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับว่าลักษณะหน้าตาห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะครับตามมาดูกันเลย ในส่วนของห้องเครื่องทุกคน Toyota Altis คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ 1,600 cc นะทุกคนรองรับเชื้อเพลิงสูงสุดได้ถึง E85 นะครับอันนี้ลักษณะหน้าตาห้องเครื่องสวยงามมากครับอันนี้เห็นไหมมาดูใกล้ๆได้นะครับ ครับตัวน็อตนะครับไม่มีการแกะการถอดนะทุกคนรูกลมทุกรูนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์นะครับตามมอกมีอะไรให้อยู่ครบนะครับ แม้คันนี้นะครับสวยงามมากนะทุกคน ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับส่วนของห้องเครื่องเนาะ ครับผมก็เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้า Toyota Altis 1.6G ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับคันนี้นะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของเอาทุกคนเราก็เปิดตัวนะครับคันนี้เราขายอยู่ที่ 507,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคน สำหรับนักศึกษาที่จบใหม่นะครับหรือพนักงานบริษัทนะครับที่อยากได้ Altis คันนี้ไปครอบครองนะทุกคนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับใครนะครับที่แคปเรานะครับใน YouTube นี้นะทุกคนเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับหรือว่าฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ2 ปีนานถึง 70,000 โลนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านของคุณและส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับสวัสดีครับ